สวัสดีครับ อยู่กับช่องจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครนะครับ วันนี้พามาดูรถเกี่ยวข้าวครับ ของคูโบต้าครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า X ตู้แอร์ครับ ตู้แอร์ เร็วเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดินตามยังไม่ทันเลย วันนี้น่าจะอยู่ประมาณสามสิบไร่ครับ วันนี้น่าจะได้อยู่ ถือว่าเร็วเลยนะครับ คนขับฝีมือครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ เอา ไปลุย โอ้ ของเสียอ้นครับ วัยรุ่นสร้างตัวครับแถวอำเภอจักราช ก็เป็นญาติๆกันนี่แหละครับ คนขับใจเย็นมากเลยครับ ตรงไหนที่ข้าวล้มก็ ค่อยๆไป ดูน้ำครับดูน้ำ นี่ครับ คนเกี่ยว ใจเย็นมากเลย ปีนี้รู้สึกว่า ข้าวจะรวงหนาครับ ข้าวรวงหนามากเลยปีนี้ ได้ปุ๋ย ได้น้ำนะครับก็ทำให้ข้าว อุดมสมบูรณ์นะครับออกรวงเยอะรวง ใหญ่หนักนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวนานะครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับ อาจจะเจอ ฝน นะครับ ไม่มีที่ตากข้าวนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้ เดินตาม เดินตามไม่ทันครับ เร็วมากเลย ก็เอารถไถนะครับมาเปิดทางนะครับให้ ให้กับรถเกี่ยวนะครับ เอารถไถมาเปิดทาง ถ้าไม่เปิดทางรถเกี่ยวไปไม่ได้นะครับ เปิดทางเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องซ่อม ต้องซ่อมคันนาอีก อ่ะ เดี๋ยวตัดมาดูที่รถไถกันหน่อย รถเกี่ยวเดินตามไม่ทันครับ เอา เอา ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้อายุอานามการทำงานก็ ยังไม่ถึงพันชั่วโมงครับ เอา เสียโก้ครับวัยรุ่นสร้างตัว นะครับยังโสดนะครับสถานะยังโสดนะ นะครับใคร มาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้สบายเลยเนี่ยนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ อ่ะเปิดทางแล้วก็เรียบร้อยครับ ส่วนรถเกี่ยวอยู่ตรงนู้นครับ เดินตามไม่ทันครับเหนื่อย ไปเร็วเหลือเกิน อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูบนท้องฟ้านะครับเมฆเริ่มมาแล้ว นะครับ เย็นๆมาไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครึ้ม พยายามเร่งเกี่ยวให้ให้เสร็จนะครับก่อนที่ น้ำมันจะมามากกว่านี้ นะครับ อ่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมาแล้วครับ ข้าวที่ยังเหลือนะครับที่ยังไม่เกี่ยวนะฮะเหลืองๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ จนถึงหลังคาสีขาวๆนั่นเลย นะครับ ทุ่งนี้สามสิบไร่นะครับสามสิบเจ็ดไร่นะครับ วันนี้ไม่น่าเสร็จ ให้ดูให้ดู เนี่ยอันนี้ข้าวล้มครับ ล้มตอนที่พายุเข้าครับเมื่อสองสามวันก่อน นะครับพายุเข้าก็ มีทั้งลมทั้งฝนนะครับมา พร้อมกันเลย ก็ ลำบากชาวนาครับไม่มีที่เกี่ยวเอ้ยไม่มีที่ตากข้าว นะครับ ต้องตากตามถนนมั่งตากตากตาม ลานวัดมั่งนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ช่วยเหลือกันไปนะครับ ใจเขาใจเราเนาะพูดถึงว่าชาวนาก็อยากจะมี ที่ตากข้าว นะครับ อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ตากข้าวเนี่ยถ้ามันแดดจัดๆเนี่ยสองวันเต็มที่เนี่ยก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่ามืดไม่ใช่นิดนึงมืดมากเลย อ่ะ ยังไงแล้วนะครับก็ฝาก ติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เอา ก็มาตรงนี้แล้ว เปิดทางแล้วเอานี้ก่อน เอา ไป ข้าวหนามากเลยครับ โอ้ ไปลุย อ้าวฝนมาแล้วครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ อ่ายังไงแล้วขอหลบฝนก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ